คุณนายเขาขี้ขยะแขยงนี่ขนาดนี่ขนาดเป็นแมว แต่จริงๆก็เป็นแมวเลี้ยงเลยค่ะ คาดว่าวันจันทร์แม่อ้อมน่าจะเอาไปทำหมันแล้วนะคะคาดว่าวันจันทร์นะคะ คาดว่า คุณลุงก็ปฏิกิริยาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ นางก็คงจะปล่อยวางแล้วมั้ง ฮะ คุณลุงกล้องเขาไม่ชัดเลย ปล่อยวางแล้วใช่ไหมคะ ก็ คาดว่านางคงจะปล่อยวาง ปฏิกิริยาไม่ค่อยเท่าไหร่อาจจะมีตีน้องโบ๊ะบะโบ๊ะบะบ้างแต่น้อยนะคะ ก็คือกินข้าวเสร็จแล้วเหลือแม่อ้อมกำลังจะคือเปลี่ยนกระบะทรายแล้วเหลือแต่กวาดห้องให้ กินข้าวแล้วค่ะ วันๆก็อยู่แต่ตำหนักเนี่ยไม่ออกจากตำหนักหรอกวันๆนึงน่ะถ้าไม่ไปฉี่ไปเออ <coughs> ส่วนน้ำตาลเมื่อวานนี้หยดยาให้นะคะ แล้วก็ต้องใส่เสื้อเพราะว่านางเลียจนน้ำลายฟูมปากสองสามรอบก็เลยต้องใส่เสื้อไว้ให้เมื่อคืนนี้ แล้วทีนี้เมื่อวานเนี้ยแม่อ้อมบอกเลยนะคะว่าเจ้าของเขาแวะมาหาพอแวะมาหาเสร็จน้ำตาลมันงอนค่ะมันงอนเขา มันงอนเขาเสร็จแล้วก็พานแม่อ้อมอีกเพราะตอนเย็นที่พี่หนึ่งมามันก็ยังดีๆอยู่ แต่พอแม่มันมาตอนเย็นเนี่ยเจ้าของมาก็คือพอเขากลับไปแล้วมันก็นั่งเหมือนเดิมค่ะก็คือนั่งมอไป แล้วก็ลมเสีย พานแม่อ้อมตบแม่อ้อมนะคะแม่อ้อมจับใส่เสื้อก็ตีตีแม่อ้อม อืม งับด้วยนะคะแต่ว่ามันไม่เข้ามันงับแต่ก็เจ็บนะแต่มันไม่เข้าไงอ่ะ ก็ใส่เสื้อกันไว้เขาก็ยังชั่วหน่อย น้องก็บ้าได้ไม่รู้จักคิดนะปล่อยให้เลียไปสองรอบน้ำลายฟูมปากไปสองรอบ อืม ไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้อง แล้วน้ำอ่ะเขาไม่กินในถ้วยมีเนียม น้องก็ไม่รู้เอ๊ะทำไมน้ำตาลมันไม่กินนะต้องใส่ถ้วยพลาสติกเมื่อคืนมันตกถ้วยมีเนียมออกหมดเลยค่ะแล้วก็กินในถ้วยพลาสติก ก็คือเขาเคยกินอยู่อย่างนั้นไง เสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรคมคามคมคามใครคมคามตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยใครคมคามอะไรเนี่ยฮะ ใครคมคามอะไรอ๋อพี่วัน วันชอบเล่นอ่ะวิ่งวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงผ่าวันอ่ะ คือนี่นะคะ อ่าบางท่านที่เข้ามาดูยังไม่รู้ว่ากรงแม่อ้อมขนาดไหนนี่แม่อ้อมเดินออกมาแล้วยังมันยังถ่ายไม่ไม่ไม่ไอ้นี่เลยนะเนี่ยมันใหญ่เห็นไหมคะเทียมหลังเกือบจะเทียมหลังคาแล้วกรงนู้นนะเทียมหลังคากรงนี้มันไม่เทียม กรงนี้ร้อยแปดสิบกรงนู้นสองร้อยค่ะ มันใหญ่มากมันเป็นบ้านเลยอ่ะเป็นบ้านที่แบบว่าดีกว่าที่จะเลี้ยงที่ราบด้วยซ้ำไปเพราะว่าที่ราบเนี่ยมันก็เดินไปก็แหมะสังเกตดูนะคะแมวเนี่ยเวลาเดินเดินสักพักก็แหมะ มันจะไม่ค่อยได้วิ่งถ้าบ้านคุณเป็นชั้นเดียวไม่ใช่สองชั้นแมวก็อยู่อย่างนั้นนะคะก็คือเดินไปเดินมาอาจจะกระโดดขึ้นชั้นที่แบบมีให้บ้างแต่อันเนี้ยเขาจะวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเวลาคือต้องเดินขึ้นเดินลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นความอ้วนอ่ะมีไหมมันก็มีสำหรับตัวที่ขี้เกียจเดินขึ้นเดินลงเหมือนเนี่ยค่ะขี้เกียจ ที่กว้างไม่ไปไหนเลยวันวันหนึ่งก็นอนอยู่อย่างเงี้ยค่ะนอนจะถึงเวลาฉี่เวลาอึกี่หิวน้ำถึงจะออกไปแล้วน้ำเนี่ยบางทีนอนทั้งวันนะคะ นอนทั้งวันไม่ออกไป นู่นอ่ะเย็นทีเดียวกินทีอึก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  เนี่ยก็จะนั่งมองอยู่อย่างเงี้ยมองออกไปข้างหน้าบ้านมองออกไปข้างหน้าบ้านว่าเจ้าของเขาจะมาไหมอะไรเงี้ยเอาจริงๆแม่อ้อมไม่อยากให้มานะเพราะน้ำตาลมันจะคือคล้ายๆว่าเหมือน อารมณ์มันจะแปรปรวนอะ แล้วทีนี้เมื่อวานอ่ะพี่หนึ่งเขาก็มีบอกบอกแม่อ้อมว่า เอ่อน้ำตาลผอมแล้วก็ดูเหงือกกันนะคะเหงือกนางซีดมาก เหงือกนางซีดก็คือเหมือนกับแบบไม่รู้ว่าเลือดจะจางหรือเปล่านะแม่อ้อมเดี๋ยวคือเพิ่งจะหยดยาไปอ่ะเดี๋ยวคงต้องพาน้ำตาลไปตรวจเลือดเลือดนะคะแล้วก็ฉีดวัคซีนแล้วก็ตรวจร่างกายตรวจเลือดหมายถึงตรวจทั้งตรวจทั้งลิวคีเมียเอดแมวแล้วก็โคโรนาแล้วก็ตรวจเรื่องเอ่อความซีดของเหงือกด้วยว่ามันมีปัญหาไหมแต่คราวนี้เดี๋ยวน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าค่ะอาทิตย์นี้ก็คือยังไม่พาไปเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวแม่อ้อมดูก่อน <coughs> โอ้ยเพราะน้ำตาลอ่ะเพิ่งเพิ่งหยดยาไง แล้วก็นางอยู่ในระหว่างความเครียดด้วยนะ พี่หนึ่งก็เลยบอกว่าถ้ากินอาหารเม็ดน้อยก็ให้กินอ่า อาหารเปียกขุนไปก่อนนะแม่อ้อมก็ต้องขุนมันนะคะวันละหนึ่งซองสองซองสิคะวันละสองซองเลยน้ำตาลกินวันละสองซองคนเดียวเช้ากับเย็นแล้วก็อ่าแม่อ้อมหัดให้กินคานิว่าแล้วก็กินนะคะกินอยู่เพราะว่าพอเขากินไอ้ตัวเนี้ยมันจะกินน้ำไม่เยอะเพราะว่ามันไม่เค็ม อันนี้ของเดิมเขานะคะนี่ของเดิมเขาแม่อ้อมอ่านไม่บอกยี่ห้อเดี๋ยวจะเกิดความเสียหายขึ้น อ่านั่นแหละเขากินจะกินเขากินยี่ห้อนั้นจะกินน้ำเยอะมากเขาบอกแบบนั้นนะคะก็มันเค็มมันก็เยอะสิคะแต่กินเนี่ยเขาก็จะกินน้ำไม่เยอะเท่าไหร่ ประมาณก็นอนส่องอยู่ตรงแถวๆเนี้ย อืม น่าสงสาร อืม ใส่ไว้ก่อนอีกสักสองวันแล้วแม่ค่อยถอดออกนะ <coughs> ร้องไม่หยุดค่ะ เป็นไงปัญหามันเยอะใช่ไหมไอมอน ปัญหาเยอะใช่ไหมฮะ ปัญหาเยอะใช่ไหม เห็นไหมเตรียมจะออกเห็นไหมออกเหรอฮะออกเหรอฮะ เตรียมจะออกเหรอฮะ ฮะ ตาแดงมันมืดไงมันมืดค่ะตรงนี้มันมืดแต่ว่ามืดก็ไม่มืดนะทำไมตามันแดง ทำไมตามันแดง เนี่ยดูสิใครเนี่ยมันหล่อขนาดไหนเนี่ยดูดิดูดิมันหล่อไหม ดูดิมันหล่อไหมเนี่ยมันหล่อไหมเนี่ยดูดิมันหล่อไหมเนี่ยฮะโอ้ยมันเขี้ยวปะเนี่ยดูดิมันหล่อไหม เราชอบแกล้งมันค่ะขยับมันอย่างเงี้ยทั้งวันอ่ะแล้วนี่นะ ขนตรงเนี้ยยาวออกมาไอ้เราก็นึกเฮ้ยมันเป็นอะไรนะที่ไหนได้ขนยาวออกมาไอ้เราก็นึกว่าคางบวมที่ไหนได้ไม่ใช่หน้าใหญ่หน้าใหญ่นะหน้าใหญ่เลยฮะฮะหน้าใหญ่แล้ว แล้วหนีไปไหนขนมันนุ่มอย่างกับสำลีค่ะหนีไปไหนไอ้มอน มา หมานี่อืมไปแล้วค่ะ มาเร็วพี่หมอกมา พี่หมอกมามาเร็ว มามาให้แม่ปั้นแป้งนะจะปั้นแป้งนะ ให้แม่ปั้นแป้งไหม ปั้นแป้งไหมปั้นแป้ง นี่นี่ค่ะเนี่ยเดี๋ยวไปออมเล่นกับลูกอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย มาให้แม่ปั้นแป้งไหม ฮะมาถามสิฮะถามไหม อืม อืมให้แม่ปั้นแป้งไหมเนี่ยอืม อืมอืม อืม อืมไม่เอา ยาแม่ปล่อยปล่อยหมอกนะแม่ปล่อยหมอกไหมปล่อยไหมเขาก็ปล่อย เอาไหมเมฆเอาไหมให้แม่ปั้นแป้งอีกคนนึงไหม เมฆนี่กล้ามเนื้อแบบแน่นมากนะคะแน่นมากเลยเพราะว่ากินเก่งมากแต่ว่าตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่แต่ว่าเนื้อแน่นแน่นมากฮะ อืมแล้ว อืมมันเขี้ยวตุ๊บไม่ได้นะตุ๊บไม่ได้นะตุ๊บไม่ได้เลยตุ๊บไม่ได้ถ้าตุ๊บได้แต่แค่ตายนะแมวไม่ตุ๊บแมวมันไม่ตุ๊บมันอืมอืมอืม แมวไม่ตุ๊บมันอืมอืม ไปเดี๋ยวแม่เปลี่ยนกระบะทรายให้